ตอนนี้อยู่บ้านกอไฮนะครับ อยู่ บริคำไซเนาะ มาเบิ่งน้องๆเล่น เนี่ยอันนี้ เด็กน้อยม้งเด้อนี่เด็กน้อยเป็นตาแพงนะ
อันนี้คือชุดดั้งเดิมนะอันนี้แบบดั้งเดิม เวลา
เป็นการ ละเล่นเนาะ คนม้งนะครับเพิ่นก็สิเล่นกันไปนี่แหละเวลาปีใหม่กินเจียงเนาะปีใหม่ม้งเพิ่นก็สิ โยนลูกอันนี้ของลูกนะลูกช่วงบอกเพิ่นฮ้อง แล้วก็ คุยกันทำความรู้จักกันไปเนาะ อันนี้ระหว่างทางเด้อยัง ว่าจะไป ลักซาวแต่ว่าแวะเบิ่งน้องๆก่อนเพิ่นเล่นกันเนาะ
นี่คือปากแตกอย่างเดียวเลยนะ
มีแต่เด็กน้อยเนาะอยู่นี่นะ
สาวๆโตๆบอกมีแล้วมีแต่เด็กน้อย เขาไป เล่น
เอาแล้วผู้ใหญ่ไปใส่เบิดมาเด้
ต้องรออีก
โอเคเนาะอันนี้กันระหว่างทางเดี๋ยวที่เดินทางต่อก่อนเนาะ อันนี้บ้านกอไฮหรือกอไฮนี่แหละอ่าน อาที่อ่านบ่ถึกเนาะเป็นภาษาลาวนะครับเดี๋ยวที่เดินทางไปก่อนทีนี้
จอดรถทางไหนไหม
คนหลายจะเนาะได้มอง
ครับพี่ก่อน
รถหลายๆ เดี๋ยวเก็บคาปี้ก่อนเด้อ
ตรงไปก่อน
เบิ่ง ตอนนี้ มาบุญกินเจียงนะ อยู่ หลักซาวนะครับ ไปเบิ่งกันข้างในก่อน ตอนนี้ฮอด งานเลยเด้อบุญกินเจียง คนก็หลายเด้อ แต่บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดอันเชียงขวางบ่เราต้องเบิ่งก่อนเนาะ มาเบิ่งกัน
ผมนี่เป็นลุงเนี่ยผมอะ
คือคนก็หลายเด้อโซนนี้เด้อ เป็นปีใหม่มงอยู่ ลักซาวเนาะอยู่ลาวอยู่ลักซาวเด้อเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซ ตัว เป็นม้งนะครับเยอะมากเลย โอ้ ของขาย กระหลายเนาะ ของกินเสื้อผ้าหรือ เอียต่างๆเนาะ ปีก่อนเนาะไปเบิ่งอยู่เชียงขวางกับอันอยู่เวียงจันทน์นะครับปีก่อนไปมาแล้วปีนี้ก็เลยมาเบิ่งลักซาวแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะไปต่อ เชียงขวางนะครับเชียงขวางนี่คือเป็นงานใหญ่นะครับงานใหญ่มากๆเลย ตอนนี้อยู่ที่หลักซาวนะครับผมหลักซาวเมืองหนาวสาวงามนะครับ บริเวณภายในงานเนาะ เป็นลานกว้างๆนะครับ แต่คนอยู่เชียงขวางจะเยอะกว่านี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะตอนนี้เหมือนมีคนเฮ็ดอย่างว่ามุงกันหลายคนเลยนะอยู่เทิง เดี๋ยวหาเลาะดูของกินก่อนเนอะ ไม่รู้ว่าจะกินอย่างบ่ อันนี้เป็นโซนของเล่นเด็กน้อยนะเด็กน้อยเล่น เป็นพวกสไลเดอร์พวกสปริงบอร์ดนะครับ โอ้ ฝั่งนี้เป็นโซนของเด็กน้อยเลย โอ้ อ๋อมีเตะบอลน้อยอยู่นี่ฟุตบอล คืออยู่ลาวเพิ่นน้องอะไรมักบานบ่ เตะบานบ่ประมาณนี้เนาะ นี่ ตัวนี้เป็นลานที่เพิ่นเตะฟุตบอลเนาะ พูดนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบื้องข้างในเด้อ เดี๋ยวตอนยังอยู่กินเจียงเนาะตอนนี้เรากินข้าวกันเด้อมาแวะร้านกินข้าวก่อน เบิ่งสาวมงกินข้าวเพิ่นนะ เนาะ น้องๆซื้อเครื่องซื้อของซื้ออย่างไปกินเนาะ โอ้ยหลังกินข้าวเสร็จเด้อเดี๋ยวทีลงไป ย่างข้างล่างก่อนบานนี้ อากาศหนาวครับตอนนี้หนาวแห้งๆเลย หนาวแบบ อยากกิน สิ้นดาดหมูกระทะเลย
แต่ก็มาดูแล้วมันก็
โอ้
ไม่ได้อะไรเกินแต่แม่งราคาแต่ละอย่าง
นี่ หมักส้ม ร้านผลไม้
โอ้โห
บ๊ายบาย
แต่อร่อย โอ้โห
อากาศ หนาวขนาดเลยเบิ่งตอนนี้อัน พระอาทิตย์ก็กำลังสิตกเนาะนี่ เป็นแสงใกล้จะลิบรับ เขาหน้าผาแล้ว หนาวสุดๆหนาวแห้งขนาดเลยแต่ว่าเบิ่งกับเจ้าคือที่บ่หนาวนี่แหละ เวลาผู้หญิงเพิ่นใส่ชุดม้งเนาะเพิ่นก็สิเป็น ชุดแบบคล้ายๆสิ้นคล้ายๆกระโปรงเนาะเป็นขาสั้นนะครับ อาจจะชินกับอากาศเนาะ หนาวคักๆหนาวแห้งหนาวสุดยอด นี่อันนี้เป็นภูเขาที่ เด่นๆในลักซาวเลยนะครับ โอ้ หนาว เอง
นู่นปลาลูกโป่ง นู่น
หนาวมากเลย หนาวหนาวหนาวเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวติกลับห้องพักเด้ออากาศหนาวแห้งขนาดเลยเดี๋ยวจังไดเนาะมื้ออาจสิไปเสียงขวางหรือเปล่าก็เบิ่งก่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปตอนนี้ก่อน